เคยได้ยินไหม อาจจะเป็นครูฝึกพูดกับเราว่า เฮ้ย ขี่ให้เนียนๆได้ไหม หรืออาจจะเป็นรุ่นพี่ออกทริป เฮ้ย มึงเข้าโค้งให้ smooth ได้หรือเปล่า อ่า ถามว่าขี่แบบ smooth ขี่ให้เนียนมันคืออะไร อ่า ทีเนี้ยเราก็ต้องมา ทำความเข้าใจก่อนว่า ขี่ให้ smooth ขี่ให้เนียนมันก็ตรงตามชื่ออะ คันเร่ง อย่าง smooth คันเร่งอย่างเนียนไม่กระชาก ไม่แบบ ไม่กระตุกอะไรแบบเนี้ย อ่า เบรก เบรกไม่หัวทิ่ม เบรกไม่แรงเกิน อ่า แล้วก็ ตอนเข้าโค้งก็คือเข้าไปเลย ไม่ใช่เข้าไปแล้วก็งึกๆ เอา อยู่เปลี่ยนลายแล้วก็งึกๆ อย่างเงี้ย ถือว่าไม่เนียน อ่า แล้วก็ ตอนเปิดคันเร่ง ก็คือเปิดก็คือเปิดไปเลย ปิดก็คือปิดไปเลย ไม่ใช่ขาออกกับปื้อ อืม ปื้อ อืม อย่างเงี้ยไม่เนียน อ่า ทีเนี้ยเนี่ย เนียนไม่เนียนเนี่ย มันจะสอดคล้องกับลายของเรานะ อ่ะ อันนี้คือลายในอุดมคตินะ ไม่ได้เร็วที่สุด ไม่ได้เหมาะสมที่สุดนะ อ่า เป็นลายสมมุติ ดูเส้นสีเขียวด้านบนนะ ก็คือเป็นจุดที่เปิดคันเร่งมา อ่า พอจุดสีแดง คือจุดที่ยกคันเร่ง แต่เบรก change เกียร์ อ่า แล้วก็สีเหลืองคือจุดที่อยู่ในโค้งเลยนะ จุด peak ก็คือจุดที่คอคันเร่ง ไม่เยอะ อ่า อาจจะ สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็สีเขียวด้านล่างก็คือ จุดที่เปิดคันเร่งออกไปเลยจนสุดนะ อืม อันนี้คือลายในอุดมคตินะ ทีนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า ตอนเราเข้ามาเนี่ย ยกคันเร่งก็คือยกไปเลย อ่า ไม่ใช่ว่า เฮ้ย ยก ยกเร็วไปอ่ะ เปิดอีก อย่างเงี้ย ไม่เนียนละ อ่า จุดที่สองก็มีอะไรบ้าง อ่ะ แตะเบรก change เกียร์ หรือสอง สองอย่างเนี้ยทำพร้อมกันได้ อ่า แตะเบรก เบรกก็เบรกไปเลยแล้วปล่อย ไม่ใช่ เฮ้ย กดเบรกน้อยไป เฮ้ย กูเบรกต่อ อ่ะ อย่างนี้ไม่ได้ โช้คทำงานสองต่อ อ่า รถก็จะไม่เนียนนะ นึกออกไหม แล้วก็ change เกียร์ ปึ้ง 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 บอก เอาชิบหาย โค้งนี้แม่งแคบไป อยาก change อีก ปึ้ง อย่างเงี้ยไม่เนียนละ ถ้า change เกียร์ต้อง change ให้ ต่อเนื่องไปเลย เออ แล้วก็การพับรถ พับรถเนี่ย พับไปเลย เอนไปเลย ปื๊ด อย่างงี้เลย ไม่ใช่ ปื๊ด อย่างเงี้ย อย่างงี้ เออ ไม่ อย่างเงี้ยไม่เนียน ก็คือพับอะ lean ก็คือ lean ไปเลย ไม่ใช่มาเปลี่ยนลายโค้งหรือมาเบรกในโค้ง อ่า อะไรเงี้ย แล้วก็ตอนเปิดคันเร่งในโค้ง อ่า ถึงจุด apex ละ ถึงจุดเห็นทางออกจากโค้งละ ก็คือเปิด ก็คือจะคอก่อน จำไว้นะ ออกจากโค้งต้องคอก่อน ที่ผมเคยทำคลิปไปอะ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต้องวื บไปนะ ไม่ใช่ปื๊ดอย่างนี้ไม่เอานะ อย่างนี้เดี๋ยวจะสะบัด เออ เดี๋ยวหน้าจะสะบัดเอา ต้องปื๊ดอย่างเงี้ย เออ อย่างเงี้ยถือว่าเนียน ไม่ใช่แบบตอนออกปื๊ด ปื๊ดอย่างเงี้ย แปลว่าอาจอาจจะลายผิดละ หรือไม่ก็ เอออาจจะกลัวอะไรสักอย่างอย่างเงี้ย ถือว่าไม่เนียน อืม ก็มีแค่นี้แหละ เนียนไม่เนียนอ่ะ เอาไว้ง่ายคือสิ่งที่เราทำตั้งแต่ก่อนเข้าโค้งอะไรอ่ะ ลาทวนใหม่นะ สมมุติสุดทางตรงอ่ะ บิดคันเร่งมาปื๊ด ไล่เลย บิด บิดคันเร่ง ยกคันเร่ง เบรก เชนเกียร์ พับรถ คอคันเร่งนิดหนึ่งเสี้ยววินาที เปิดคันเร่ง เร่งออกจากโค้งไปเลย เนี่ยประมาณเจ็ดอย่างเนี้ย คุณต้องทำให้ตามขั้นตอนนะ ไม่ขาด ไม่เกิน และไม่มีการทำซ้ำ ถึงจะเรียกว่าการขี่แบบเนียน ขี่แบบ smooth อ่า หัวใจของการขี่แบบเนียน ขี่แบบ smooth เนี่ย เอาความเร็วไว้หลังสุดนะ ความเร็วเนี่ยเป็นเรื่องอยู่หลังสุด เป็นเรื่องท้ายสุด อ่า ความเร็วเนี่ยคือผลพลอยได้จากการขี่แบบ smooth อืม ถามว่าขี่สนามเก่งแค่ไหนวัดกันตรงนี้แหละว่าคุณทำทุกอย่างถูกหรือเปล่า ทำทุกอย่างตามขั้นตอนไหม ทำทุกอย่างขาดเกินไหม หรือทำซ้ำหรือเปล่า อ่า อย่างเช่นสนามมี สิบสาม โค้ง ถ้าคุณทำได้เนียน สิบสาม โค้ง แปลว่าคุณเก่งนะ อ่า ความเร็วนี่เอาไว้ทีหลังนะ คือต่อให้คุณขี่เร็ว แต่ถ้าคุณขี่ผิดลายอ่ะ คุณอาจจะแบบเปิดปิดคันเร่งซ้ำ เบรกซ้ำก่อนเข้าโค้ง อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ลีนลายไม่ดี เออ อย่างเงี้ยถือว่าเข้าแบบไม่เนียน เข้าไม่ถูกลาย เออ จำไว้นะครับ ทิศทางสำคัญกว่าความเร็ว อืม ฝากไว้ครับ